แล้วทำไมไม่ใช้
อ้าวนี่วิดีโออ่ะ
คัตเตอร์เออ
อ้าวสวัสดีครับ อันนี้เราจะมารีวิวไอ้มาแกะของอะไรนะ
Ainol Aurora
Ainol Aurora
ส่งช้ามาก
ส่งช้ามาก
บ่นไปหลายรอบแล้ว
สั่งมาจากไหน
สั่งมาจากตลาด ดอทคอม ร้าน Gadget Door
เออไม่ต้องไปสั่งมัน
เออ
ถ้า
ผมก็ว่างั้นนะ
ถ้าอยากได้ไปซื้อที่ร้านมันเลยเพราะเดี๋ยวมันจะ
เออผมก็ว่างั้นนะ
รอนาน ฟ้า
เอาแกะมา
อ่า
ปรากฏว่าไม่มีกล่องให้ผมใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย เชฟ
โอ
เจอของดีเข้าแล้ว
้อ้าวแงะมา
สวยละ
ใช่ไหมเนี่ย เออ อะไรวะเนี่ย
นี่อ่านี่นะครับกล่องมัน
อ้าว Ainol Aurora
Ainol Aurora
ใช่ถูกรุ่นไหมเนี่ย
Novo เจ็ด
อ๋อ
อ่า
โอเค
ตัวนี้เป็นแท็บเล็ตจีน
ต้องดูข้างหลังด้วย ต้องดูข้างหลังกัน
ดอยสี่
ดูข้างหลัง อ่า
อ๋อ นี่เขาบอกว่า
ไม่รู้
อ่านไม่ออก คือมันถ่ายวิดีโอได้
ไม่ใช
ได้เท่านี้เหร่อ
ก็คือดูดูวิดีโอได้
ดูหนังได้เท่านี้
สองพันเออ
อ๋อดี ดี อาร์ สาม หนึ่งกิก
ดี ดี อาร์สาม หนึ่งกิก
มีกล้องสองเมกะพิกเซล
กล้องสองเมกกล้องหน้า
กล้องหน้า กล้องหน้าสองเมก
เมก อ่า
ดอยสี่
ดอยสี่ มี Wi-Fi แบตเตอรี่ใช้ได้อยู่นิดหน่อย
Wi-Fi อะไรวะ
แบตเตอรี่มีอยู่ครึ่งก้อน
สามพันเจ็ดร้อย
อ๋อ สามารถจะร้อยมิลลิแอมได้ประมาณสามชั่วโมง
แล้วก็ได้ห้านิ้วเลยเหรอ
อ่า มัลติทัชห้านิ้วอ่า
มัลติทัชห้าจุด
เป็น ไอ พี เอส
อ๋อ
แต่ที่สำคัญ
อ๋อ
แมนี่คอ
many core หนึ่งจุดสองกิก
ซี พียูหาอะไรของมันนะเนี่ย
อ่า many core มากกว่าหนึ่งคือ many
แมนี่คอ
จำได้ตอนสมัยเรียนอังกฤษตอนเด็กๆมากกว่าหนึ่งคือ many เพราะฉะนั้นอาจจะดูเอาเลย
อันนี้อะไรเนี่ย
อ่านี่คือตัวเครื่อง
เอาเหรอ ตัวเครื่องมันอยู่ในกล่องเนี่ย
อ่านี่นะครับปึ๊บ
อ๋อ
ปึ๊บ
มาอยู่ในซอง
แน่ หน้าตา iMobile ชัดๆแต่วัสดุโอเคเอ้ยไม่โออ่ะกดแล้วมันแกบๆ
ใช่ไหม ยับยับยบยบ
เออ ไม่โอตัวนี้ไม่ผ่าน
ไม่โอ
ใช้ไม่ได้
พลาสติกนะอะไรมาก
ระดับผมใช้ต้องทนมือทนตีน
อ๋อ ใช่ไหม
ไม่มีแบต
นี่แบต
อ่าอ่ามาดูตัวเครื่องกันก็มีกล้องหน้าหนึ่งอันอยู่ข้างบน
เออ เออ
อ่าฝาด้านบนมีปุ่มเปิดแล้วก็เห็นชัดปะเนี่ยปุ่มเปิดปิดปุ่มปรับระดับเสียงแล้วก็ปุ่ม back อยู่ข้างบน
อ่า แบตอยู่ข้างบน โอเค
นะครับ แล้วก็อันนี้มี mini ยู เอส บี อันนี้อะแดปเตอร์
อืม อืม
อันนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ
อืม
เอส ดี
อืม
แล้วก็หูฟัง
ไอ้รูๆนี่คือ
อันนี้ไมโครโฟน
ไมโครโฟนเหรอนึกว่าปุ่มรีเซ็ตอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า ลองจิ้มดูไหม อ่า โอเค ด้านอื่นไม่มีอะไร อันนี้ลำโพงอยู่ข้างหลัง
อืม
นะครับ ก็ตัวเครื่องก็ขนาดกำลังโอเค ไซส์ประมาณเจ็ดนิ้วได้
อืม
นะครับ ก็น้ำหนักก็ไม่มาก ถือไม่ไม่เมื่อย
อืม มีอะไรอีก
หมดแล้วอะอ่า ดูในกล่องมั่ง ปึ๊บ เฮ้ย ซองคุ้นๆว่ะ
อันนี้ถุงยาง
ตักกำอีกนะครับ
ไม่ใช่อันนี้มัน
อ่า โอเค
น่าจะเป็นหูฟังมั้งคิดว่า
อันนี้มี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้
โอ้สาย
หนึ่งอัน
เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งเส้น
มี Micro U เอ้ย มี Mini ยู เอส บี
อ๋ออันนี้เป็นสาย โอ ที จี port
แล้วก็ชาร์จ
charger
อืม อ่ะ มาลองประกอบกับกระเป๋าดูเขามีกระเป๋ามาให้คาดว่าน่าจะเป็น
มีสายยู เอสบี มีกระเป๋ามาให้
พี วี ซี
มีตังค่าส่งช้ามาเลยเปล่า
เออ มีใบเสร็จอะไรไม่รู้
ใบเสร็จบอกว่า
อ่าเอ้ยมีค่าจัดส่งด้วยเนี่ย ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวเครื่อง หกร้อยสี่สิบเก้า บาท
ค่าจะส่งผมดูหน้ากล่องมันแค่หกสิบเจ็ดบาทเองไม่ใช่เหรอ เนี่ย
ไม่รู้เว้ย ไปทะเลาะกันเอาเอง อ่ะ กลับมาต่อ
อ๋อผมโดนชาร์จค่าจัดส่งกับค่ากล่องใช่ป่ะ
อ่า อันนี้คือฝา ไอจับดูที่เขาเรียกว่าอะไรวะ
มันเป็นคล้ายๆหนัง
มันคือหนัง พี วี ซีใช่ป่ะ
พี วี ซี
และไอ้ฝาข้างบนนี่คือทำให้ด้านๆนะครับ
อ่าด้านๆนิดหนึ่ง
อ่า มาแกะแกะแกะ เอาเครื่องใส่ไปไหนแล้ววะ
นู่นอยู่นู่น
อ่า ก็ใส่ลงไป ปึ๊บ แบบนี้
แน่นไหม
กล้องก็จะพอดีรู
ฟิตไหม
แน่นฟิตเปี้ยะ
เปี้ยอะไรนะ
อันนี้เสียบลงไป
อืม
ปึ๊บ อ่า ได้แหละ
เปิดไม่ติด
เปิดไม่ติดเพราะยังไม่ได้ชาร์จ
ไม่มีแบต
โอเค
โอเคหมดแล้ว
ไม่มีอะไร จบคราวนี้ drop test
เฮ้ย อย่าเพิ่ง drop test
ไหนๆประกอบดิ ประกอบดิ มันพับได้
เออ อ๋ออย่างเงี้ย
นี่กลายเป็นงี้
โอ้ดูแปลกๆนะ มันดูไม่ค่อยนั่นเลย
เจ็ดนิ้วแล้วตั้งอย่างงี้มันตลกตลกว่ะ
เออวะไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นอะไร
อ่ะ โอเค ถ้าในระดับราคานี้ก็ถือว่าใช้ได้
ห้ามบ่น
อืม ห้ามบ่น
เป็นราคาที่ห้ามบ่น
ดอยสี่
ร้อยสี่
ก็ไม่แพง เอ้ย เสียบหน่อยนะ จะได้ดูหน้าจอหน่อยว่า ภาพกับดรอยมันเป็นยังไง
อ่า อยากรู้ว่ามันมาเป็นจีนหรือไม่จีนใช่ป่ะ
เฮ้ย ในห้องเรามีอีกเยอะเลยเนี่ย เอามาแกะเทแกะถ่ายเล่นก็น่าสนุก
อ่าเดี๋ยวไปดูตอนต่อไปว่าหน้าจอจะเป็นยังไง